ค้าเราเองนะครับโอ้โหลูกค้าอยู่กับแมงแสนเหนียวแน่นนะครับ วันนี้ เป็นงานสุกดิบเดี๋ยวเรามาฟังนักร้องดังกัน นักร้องประกวด นักร้องประกวดรายการอะไรวะ <laughs> ดวลไมค์ชิงทุนหรือเปล่าอะไรจะไม่ได้ของเขาเนี่ยทีมงานเยอะเหลือเกินนะครับ วันนี้
ไม่ต่อเลย
อ้าว วันนี้เล่น Power Mix Behringer เดี๋ยวพรุ่งนี้ Power Mix Yamaha อ้าวลองกันไป คาราโอเกะก็1ซาวโปรนะครับ นี่ แต่ลบ background ออก ไม่อยากให้รู้หรอกว่ามาจากเรา <laughs> นี่ เดี๋ยวเจอกันนะครับ อ้าว ใครสนใจอยากหา ไป งานบวชงานแต่งงานอะไรก็
ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเด่นหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ วันวันได้แต่ ละเมอ อกชายเฝ้าเพ้อ แสนเปลี่ยว อยากเกี่ยวใจเธอ มาครอง เพราะพี่รักน้อง คนเดียว มาจะกล่าวบทไป ถึงหัวใจผู้ชายคนนี้ อยากมีรักสักที ใจนี้ เดียวได้ มานาน สอนรักมาปากกลางใจ เมื่อเธอมาใกล้ทำให้ใจ ฉันสั่น เธอนั้นคือนางในฝัน ที่ใจของฉันมันรับว่าใช่เลย คิดถึงแต่เธอ ช่าง อยากบอกรักเธอ ช่าง แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวัน ยิ่งง้อยเหงา เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลา แบกรักจนเหนื่อย จนเมื่อยหัวใจเต็มทน เฝ้าเลี้ยวหาใครสักคน จวบจนมาพบแก้วตา แรกเจอก็คิดฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่า คนนี้ชะตาต้องกัน เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวาน เหมือนเหล้าที่หมักไว้นาน ยิ่งหวานจับใจ แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร ถ้าหากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน